ราชันโคขาวแบโผ 28 แข้งพร้อมเบอร์ก่อนประเดิมไทยลีก บิ๊กป๊อก รับฉลามชลได้ 1 แต้มไม่เสียหาย ชื่นชมความเป็นใจนักสู้ ครองพล ดาวเรือง เผยหลังนำตราดเปิดสนามเก็บ 1 แต้มจากชลบุรี สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lifestyle Football News นะครับ โดยวันนี้มีหัวข้ออะไรมาอัปเดตกันบ้างไปชมกันเลยครับ โดยรายชื่อทั้ง 28 แข้งของราชันโคขาว ภายใต้การคุมทัพของอเล็กซานเดร กามามีดังนี้ หมายเลขที่ 2 วิทยา มูลวงศ์ หมายเลข 3 สราวุธ อินแป้น หมายเลข 5 อัครินทร์ ปิตตาโส หมายเลข 6 ทศพล ลาเทศ หมายเลข 7 เฟไลล่า ดุสซังตุส หมายเลข 8 อัครพงษ์ พุ่มวิเศษ หมายเลข 10 เดนิส มูริโล หมายเลข 11 มอง มองลวิน หมายเลข 14 มูฮัมหมัด ออสมัน หมายเลข 16 มิก้า ชูนวลศรี หมายเลข 17 พัชรพล อินทนี หมายเลข 18 อดิศักดิ์ ดวงศรี ผู้รักษาประตู หมายเลข 19 ประภาวิน สิริทองโสภา ผู้รักษาประตู หมายเลข 20 นนท์ ม่วงงาม หมายเลข 22 อาลี ซิสโซโก กัปตันทีม หมายเลข 23 วิทวิน คลอวุฒิวัฒน์ หมายเลข 24 ศิลา ศรีกำปัง หมายเลข 26 ชัยวัฒน์ บุราณ หมายเลข 30 ลุกกา หมายเลข 32 บวร ตาปลา หมายเลข 33 จักรี ปันคำ หมายเลข 35 สิโรจน์ ฉัตรทอง หมายเลข 36 กิติพงศ์ บัวทอง หมายเลข 38 กรพัฒน์ นารีจันทร์ ผู้รักษาประตู หมายเลข 44 ธนทร น้ำจันทร์ หมายเลข 55 ออสการี แกโกเนน หมายเลข 62 เนติธร อินทนนท์ และหมายเลข 66 อนันต์ ยอดสังวาน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกนะครับของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของค้างคาวไฟ สุโขทัย FC ในวันที่ 14 สิงหาคม 2566 เวลา 19 นาฬิกานะครับ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือสนามแม่กวงนั่นเอง ครองพล ดาวเรืองนะครับกุนซือคู่ ตราด เอฟซี เผยหลังนำทีมเปิดรังเจ๊า ชลบุรี เอฟซี สุดมัน 2-2 ในศึกรีโว่ไทยลีก 2023-24 นัดแรกนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับแย้มหัวหอกใหม่อาจได้ลงเล่นในเกมต่อไปโดยเกมนี้ทีมเจ้าถิ่นช้างขาวเจ้าเกาะได้ทำประตูขึ้นนำไปก่อน2-0นะครับจากการยิงเหมาคนเดียวของณัฐวุฒิสมบัติโยธาที่ยืมตัวมาจากการท่าเรือ FC นาทีที่10และนาทีที่37จากนั้นเกมในครึ่งหลังของทีมเยือนฉลามชลไล่ตีเสมอ 2-2 ลูกรวดจากวิลเลียนลีลาหอกแซมบ้าตัวใหม่ที่ยิงคนเดียวเช่นกันนาทีที่54และ65ทำให้จบเกมแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนหลังเกมนะครับโค้ชทูเผยว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนบอลตราด เอฟซี ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆส่วนรูปเกมในนัดนี้ครึ่งแรกน้องๆก็ทำตามแท็กติกได้เป็นอย่างดีในการโจมตีชลบุรีแต่เกมในครึ่งหลังเราเล่น drop ลงไปนิดหนึ่งก็เสียดายเราน่าจะได้3แต้มส่วนผู้เล่นศูนย์หน้าตัวใหม่ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงแล้วแต่ยังไม่มีแมตช์ฟิต ผมคิดว่าจะได้ลงสนามในเกมเจอสุโขทัยสัปดาห์หน้าผมมั่นใจว่า หากเราได้เขาเข้ามาเพิ่มเติม ตราดก็จะมีสกอร์มากกว่านี้เกมนี้เราใช้แท็กติกโจมตีจากริมเส้นทำให้เราได้2ประตูจากการทำริมเส้น ทุกคนรู้ว่าวิธีการเล่นดีอยู่แล้วผมคิดว่าหลังจากนี้เราจะมีสกอร์เพิ่มขึ้นครับโค้ชทูกล่าวปิด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ ตราด เอฟซี นะครับก็จะออกไปเยือนสุโขทัย FC ในศึก T1 นะครับฤดูกาล 2023-24 นัดที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 66 นะครับเวลา 18 นาฬิกาณสนามทะเลหลวงสเตเดียมนะครับโดยถ่ายทอดสดผ่าน AIS Play True Vision และ 3BB Giga TV ครับ บิ๊กป๊อกนะครับหรือคุณ วิทยา คุณปลื้มนะครับประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี นะครับชื่นชมถึงความใจสู้หลังกลับมาเจ๊ากับ ตราด เอฟซี 2-2 นะครับถึงแม้ว่าจะได้1แต้มแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายนะครับโดยความเคลื่อนไหวนะครับหลังเกมรีโว่ไทยลีก 2023-24 นัดแรกของชลบุรี เอฟซี ที่ออกไปเยือน ตราด เอฟซี นะครับโดยเกมนี้ครับทัพฉลามชลโดนนำไปก่อน2ประตูนะครับถ้าว่ามีแรงฮึดนะครับไล่กลับมาตีเสมอเป็น2-2 ก่อนที่จะจบลงด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับซึ่งหลังเกมครับทางบิ๊กป๊อก วิทยา คุณปลื้มก็ได้ออกมาโพสต์ชื่นชมทุกคนและขอบคุณแฟนบอลว่า ประเดิมเปิดสนามนัดแรกของฤดูกาลด้วย1แต้มในเกมที่สนุกและมีคุณภาพไม่ใช่เรื่องที่เสียหายที่ได้มาแค่1แต้มเพราะการไปเล่นเป็นทีมเยือนไม่ใช่งานง่ายเพราะทุกทีมต่างมีคุณภาพด้วยเช่นกันทั้งนั้นก่อนเปิดฤดูกาลฉลามชลของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงในสโมสรหลายด้าน การได้มาโกโตะเทกุระโมริมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่การเซ็นสัญญากับนักเตะทั้งไทยและต่างชาติการดันผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาสู่ชุดใหญ่นั้นไปเห็นได้ว่าสโมสรชลบุรี เอฟซี ไม่เคยหยุดนิ่งพยายามที่จะพัฒนาสโมสรอยู่ตลอด และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่เคยห่างหายจากชลบุรี FC ในทุกยุคนั่นก็คือใจสู้ วันนี้ถึงเราจะตามหลังถึง 2 ลูกแต่เราก็กลับมาได้เพราะเราไม่เคยยอมแพ้ ผมขอขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและเหล่านักเตะฉลามชลที่ใจสู้ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสถิติหลังเกมในวันนี้นิดนึงนะครับสำหรับผลสถิตินะครับของทั้ง2ทีมนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นการยิงประตูนะครับ ทางตราด FC นะครับ 8 ครั้งชลบุรี เอฟซี 13 ครั้งนะครับ แล้วก็ยิงประตูยิงเข้ากรอบนะครับ ของตราด 4 ครั้งชลบุรี 7 ครั้งนะครับ การครองบอลครับตราด 42% ชลบุรี 58% นะครับ การส่งบอลครับตราด 341 ชลบุรี 476 แล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอลนะครับตราด 82% ชลบุรี 85% แล้วก็การทำฟาวล์นะครับ ตราด 14 ครั้งชลบุรี 16 ครั้งนะครับ แล้วก็ใบเหลืองครับตราด 2 ใบชลบุรี 4 ใบ ใบแดงไม่มีเกิดขึ้นนะครับล้ำหน้าครับตราด 3 ครั้งชลบุรีไม่มีนะครับ แล้วก็การเตะมุมนะครับตราด 3 ครั้งชลบุรี 2 ครั้งครับ สำหรับที่มาของข่าวนะครับ ขอขอบคุณ bonthai.com
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Lifestyle Football ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ